ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็ทักทายกันนะครับก่อน สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับวันนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับเป็นวันดีนะครับวันที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ หลายๆท่านลุ้นระทึกนะครับเช้าตื่นเต้นนะครับตอนเช้าก็ตื่นเต้นกันเป็นธรรมดานะครับทางแอดเองก็ตื่นเต้นนะครับวันนี้นะครับก็หวังว่านะครับแฟนช่องนะครับที่เข้ามารับชมช่อง SR Media นะครับจะโชคดีทุกท่านนะครับก็สำหรับเย็นนี้นะครับเย็นนี้เดี๋ยวเราก็รู้กันนะครับสำหรับตัวเลขมงคลตัวเลขที่หลายๆท่านนะครับคิดว่าจะออกนะครับซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นนะครับสำหรับทางแอดมินเองนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับก็หวังว่านะครับทุกท่านนะครับจะโชคดีในวันนี้นะครับก็ มาทักทายกันนะครับก่อนรางวัลออกนะครับก็หวังว่าวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกปักรักษาดลบันดาล ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับให้แต่มีความสุขความเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวเจอกันงวดหน้านะครับสำหรับงวดนี้ขอให้ท่านทุกท่านนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับร่ำรวยเงินทองกันเป็นเศรษฐีสาธุสาธุสาธุ